ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้อยู่กับสุริยา พาบรรทุกนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมเอาหาง หางก้างของพี่โป้งมาคืนตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรับตู้ที่ประตูหนึ่งตอนนี้เราคืนตู้ที่ประตูหนึ่งนะครับ แต่ประตูหนึ่งเขาให้มาคืนที่ลานข้างนอก ประตูหนึ่งมีสองลานนะที่ลาดกระบัง อ่าลานตู้เปล่าเขาเรียกว่าลานนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคืนตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปรับตู้ลานในเดี๋ยวผมจะบอกว่ารับยังไงโอเค นี่นะครับ หางพี่โป้งนะ เป็นหางก้างสามเพานะครับ หางก้างสามเพา พอดีตู้เขาค้างตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเสียเงิน เดี๋ยวเราพาไปลานในนะ เดี๋ยวคืนตู้เสร็จก่อน ตู้หนึ่งนี่นะคืนตู้หรือว่าจะรับตู้ หรือจะทำใด ๆ ก็ตามนะครับ ไม่ต้องไปสนใจใบเสร็จนะครับ ออกมายังไงก็เอาไปเถอะไม่ต้อง รู้ว่ามันถูกหรือผิดหรืออะไรนะครับ ขอให้จำนวนเงินมันตรงเนาะ อ่ะคืนตู้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ รับตู้หนักก็ สองร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าใบเสร็จ ยังไงก็ต้องเอามาเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีชิปปิ้งวิ่งมาเปลี่ยนนะเขาเขาเรียกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าใบเสร็จชั่วคราวเนาะ อ่าออกใบเสร็จชั่วคราวไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ใบเสร็จรูปแบบเต็มแบบ หักหน้าที่จ่ายอะไรพวกนี้เดี๋ยวชิปปิ้งเขาวิ่งมาแลกนะครับ รู้สึกจะแลกได้ภายในเจ็ดวันประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่เจ็ดวันก็สามสิบวันนี่แหละ อ่ะผมไม่เคยมาแลกเนาะ ก็คือเป็นใบเสร็จชั่วคราวนะครับ ถ้าเป็นท่าไหนที่ใบเสร็จเขาจะเต็มรูปแบบเลย เราต้องเตรียมที่อยู่ให้พร้อมนะครับ แต่ประตูหนึ่งนี่ไม่เป็นไร โอเคนะครับ นี่นะครับใบงานประตูหนึ่ง อ่า เราก็อันนี้คือใบรับตู้หนักนะครับ ใบงานรับตู้หนักนะครับ เราก็เขียนทะเบียนลงไปนะครับ เขียนทะเบียนลงไป ในใบนี้นะครับใบงานที่ชิปปิ้งเขาได้จัดการเปลี่ยนมาให้แล้วเขาให้มาแบบนี้นะตัวข้างหลังนี่เป็นใบคืนตู้ ใบคืนตู้นะครับเขาจะเขียนว่าแบบนี้เลยภาษาไทยนะอ่านชัดเจน คืนตู้เปล่าลาน LKB Gate หนึ่งก็คือประตูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคืนประตูหนึ่ง อ่าเขาจะมีใบคืนตู้แบบนี้เนาะทั้งหมดอ่าอินวอยนี่มีสามใบนะครับ ตามเบอร์ตู้นี้ ทีนี้ก็ เขาจะเอาใบไหนก็ได้นะครับสามใบเนี้ยแต่ว่าเขาขึ้นไปก่อนสองใบและเราต้องขึ้นก่อนเที่ยงคืนเนาะ เขาล่วงเวลาไว้ก่อนเที่ยงคืน ก็เราเอานี้ไปยื่นพร้อมกับเงินสองร้อยหกสิบสี่บาทได้เลยเดี๋ยวผมจะดึงใบตัวนี้ไว้แล้วเราก็จะได้ใบ อี อาร์ นะครับได้ใบ อี อาร์ เป็นใบประมาณนี้แหละใบ อี อาร์ นะ เราได้จากประตูหนึ่งเราก็ เอามากับใบนี้มาคืนที่นี่นะครับย้ำอีกทีนะครับประตูหนึ่งมีสองลานนะครับ ก็คือลาน นอกกับลานเดิมนะครับเขาเรียกว่าลานนอกกับลานในลานนอกเนี่ยเอาไว้เฉพาะรับตู้เปล่าคืนตู้เปล่าที่เป็นตู้ยาวนะครับส่วนลานในก็รับตู้หนักคืนตู้หนักคืนตู้สั้นได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับประตูหนึ่ง ICD ลาดกระบัง ประตูหนึ่งหรือ B R LKB หนึ่งนะครับ ถ้าเดิมทีก็ก็ต้องเกตตรงนี้แหละแต่ทีนี้เขาเอาตรงนี้เป็นเกตออกแล้วเนาะ ก็ถ้าเป็นมารับตู้หนัก ก็เข้าไปยื่นเกตเดียวกันกับที่ว่ามารับตู้เปล่านะครับด้านใน พยายามอยู่ซ้ายสุดนะครับก็ขวาสุดสองช่องเขาจะ เอาไว้ survey ตู้หนักหรือว่าที่เขามาคืนตู้หนักแล้วก็ตรวจสภาพนั่นเอง อันนี้เรามารับตู้ เราก็ อยู่ประมาณนี้ ต่อจากคันนั้นเลย เนี่ยมันมืดนะผมเลยไม่ค่อยอยากถ่าย ตอนกลางคืนมันมาตอนกลางคืนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปจอดแทนคันนั้นนะครับหลังจากที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยฮะ อ่าจอดแทนคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมก็ลงไปยื่น ที่เกตเหมือนพี่เขานะครับ นี่นะครับยื่นเกตเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ใบนี้นะ เดี๋ยวใบนี้ไว้หน้ารถเลย ใบนี้เอาไว้หน้ารถนะครับมันจะมีเบอร์นะครับให้ท็อปดู แล้วก็ใบเสร็จ เก็บไว้นะครับ ไปงานเขาว่าซอยสามเราก็มารอที่ซอยสามนะครับเดี๋ยว อ่าตอนนี้ผมพามาตอนนี้รอท็อปนะ มายกตู้ให้เดี๋ยวนี้ผมพามาดูไฟหรี่หางนะ นี่นะครับไฟหรี่หางนะ มันถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะมันจะมีไฟสีขาวส่องลงพื้นนะครับ ไฟสีขาวส่องลงพื้นสว่างตลอดเวลาเหมือนไฟหรี่นะครับแล้วก็เป็นไฟแดง ก็โอ้โห ได้เรื่องเลยเนี่ย อันนี้เป็นหลอดสีแดงนะครับแล้วก็นี่เป็นขาวแล้วก็ข้างในนี่จะเป็นเลี้ยวนะครับไม่ได้เปิดนะ สว่างจ้าแสบตาเลยนะครับมีประโยชน์นะไฟแบบเนี้ย สวยสวย สวยมากเลย นี่นะครับสวยสวยมากเลย ตรงกลางก็จะเป็นไฟ เลี้ยวนะครับเลี้ยวมีสองเส้นเป็น แอล อี ดี นะ มันให้ความสว่างอย่างมากเลยนะครับ นี่นะมันให้ความสว่างมากเลยผมเพิ่งเคยเห็นนะ ไม่รู้เขามีใช้กันมานานยัง ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ สวยมากเลยฮะ โอเคนะ เขากำลังย้ายตู้ให้นะครับ ประตูหนึ่งนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราเข้ามาตามช่องที่อ่าแคชเชียร์ลงไว้ให้ถูกต้องนะครับ เขาเขียนว่าประตูอ่าอะไรนะช่องสามซอยสามเราเข้ามารอเดี๋ยว อ่ารถท็อปเขาจะมองป้ายนะครับ ที่อยู่หน้ารถเดี๋ยวเขาจัดการให้ฮะ นี่นะครับ พอเราได้ตู้เสร็จเราก็เดี๋ยวมา survey หรือตรวจสภาพตู้ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าช่องนี้เป็นช่องสำหรับตู้เปล่านะครับ เราก็ไป survey หรือตรวจสภาพตรงข้างหน้าเลย พอเราตรวจสภาพหรือ survey ออกเสร็จเสร็จนะครับ ก็วิ่งออกได้เลย ตรวจสภาพแล้วเราไปยื่นอ่าเอกสารที่ gate นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราออกยื่นเอกสารอีกทีตรงป้อมยามแล้วก็ออกได้เลย เดี๋ยวเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอไปลาไปด้วยกับความมืดแล้วกันเนาะ อ่า ความมืด อ่า เอาเป็นหน้ามืดแล้วกันนะ หน้ามืดนะครับ งิดมุ อันนี้คือทีมงาน ซี วาย ที่เขาตรวจสภาพตู้นะครับ หน้ามืดนะครับ งิดมุ อีกทีนะครับ หน้ามืดนะครับ งิดมุ งิดมุ อีกทีนะครับ หน้ามืดนะครับ งิดมุนะครับ วันนี้ลาไปด้วยกับ ภาษาเขมรหน้ามืด งิดมุนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปล็อกตู้สินค้าก่อนออกเดินทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ วันนี้คลิปมืดหน่อยยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม อ่ารักน้อยๆนะครับ แต่รักสุริยานานๆเนาะสวัสดีครับ